นี่ครับผักเผ็ดครับ ตั้งอื่นตั้งไก่เป็นห้องว่าผักอย่างห้องครับนอนนี่นะนี่นี่ผักเผ็ดครับ ผักเผ็ดเก็บผักเผ็ดครับเดี๋ยวจะเยอะห่อนึ่งไก่ครับ อ่าผักเผ็ดนะเนอะเหมาะนะเดี๋ยว โอ้มืดฝนมาพูดครับวันนี้วันสังขารล่องครับ มัน มันปีใหม่ครับไปไหนไม่ได้กักตัวก็อยู่บ้านเก็บผักเก็บไม้จากหมู่บ้านนี่เยอะกินครับ นี่แหละครับมาดูกันแล้วก็เมนูวันนี้ครับควาย ห่อนึ่งไก่ครับอ่า ไก่ ครึ่งตัวครับผมเดี๋ยวมากกเลย เรียบร้อยครับชมนะไก่กกแล้ว อ่าเอามาครับมาดูเครื่องเคียงครับมันง่ายๆครับบ่มีอย่างเลยเหมือนเดิมถ้าจำได้ก็คือกับข้าวเมืองมันจะมีหมดอย่างครับ มีหอมขาวหอมแดงพริกแดงพริกแห้ง ตะไคร้นะครับกะปิ นี่ผมใส่ในผักป้อมให้น้อยครับเพื่อความหอมสูตรผมครับเอาเอาทั้งหมดนี่มาละเลงต่ำนี่เลยครับผมอ่าแล้วก็ผมอยู่นี่ผักนี่ครับนี่มีมีผักเผ็ดนะครับเนาะ ผักเผ็ด หอมป้อมเปอร์ นี่ ใบมะกรูดครับเดี๋ยวเราก็มาใส่ที่หลังครับตอนนี้ก็แจกงุ่นสมมติผมจะห่อห่อนึ่งใส่งุ่นนะครับน้ำงุ่นแจหน้าวันนี้ครับผมอ่ะมาตามกันเลยครับ เอาแล้วครับผมพริกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตำเรียบร้อยแล้วโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยแล้วครับ มาดูวิธีการต่อไปนะครับ ยาว ตั้งน้ำมันครับคาน้ำมันด้วยหอมเจียวครับว้าเข้าไปครับนี่ จากนั้นเราก็ควัดพริกใส่คั่วเลย คั่วพริกให้หอมๆครับ นี่ พริกหน่อน้ำใส่นี่เลย คั่วพริกให้หอมๆครับ นี่ เรียบร้อยแล้วเอาลูกใส่ใส่เลยลูกใส่เลย เออนี่ใส่เลยใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดเลยเออนั่นเนาะ ตอนนี้ก็ห่อกบโคนนะครับโคนไก่เลยโคนไก่เข้ากันเลยครับรอกำเนาะ เอาละครับผมนี่ครับจากนั้นเราก็เอาผักที่เรามีนะครับใส่ไปเลยครับแล้วก็คนเลย นี่ครับผม เอาครับหลังจากนั้นครับ คั่วให้ยอบแล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่เลยครับ นี่วุ้นเส้นที่เราได้ตัดเรียบร้อยแช่น้ำตัดไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็คนเลยครับครับใส่น้ำนะโคกไปให้น้อยเพื่ออัน เห็นไหมลำเลงให้มันนะครับเสร็จแล้วครับ เอาแล้วเขาคนอย่างเรียบร้อยแล้วครับปิดไฟแล้วครับบ๊บเดี๋ยวเอาไปห่อนึ่งกันครับเอาไปห่อเราไปนึ่งกันเนาะนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยังมาสุกเตือนนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาใส่ตองแล้วเราไปนึ่งก่อน อ่ะไปเก็บตองเลย ปูนตองอยู่ปูนจ้า เสร็จเรียบร้อยจะเป็นอีครับเราก็เตรียมตองมาเรียบร้อยเราก็ตักมาใส่ตองเลยครับนี่ แล้วเราก็ห่อครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตห่อกำนะเดี๋ยวให้ดูครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับผมได้หกจอกนะครับจอกหลวงสองจอกจอกน้อยสามสี่จอกครับอ้าวเอาห่อเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ใส่ซึ่งแล้วก็นึ่งเลยครับ ปิดเปิดไฟแล้วปิดฝาไว้เลยนึ่งประมาณสัก สามห้านาทีก็ได้สามสิบนาทีก็ได้ครับแต่ถ้าน้ำเดือดนี่ก็ประมาณสิบห้านาทีก็ได้แล้วครับอ่ะเรารอกันไปครับ เอาละเคยสุกแล้วครับผมสุกแล้วโอเคครับสุกแล้วครับมาเตะกันเลยนี่ครับก็ชำชำทำทำทำ ทำหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโอ้โหห่อนึ่งไก่ครับสูตรนี้บะใส่ผงชูรสนะครับเนาะ อันนี้ครับบะใส่ผงชูรสก็กินได้จืดๆครับคนเฒ่ากินไม่ค่อยได้ครับผงชูรสนัก เอาครับลองไปทำกันดูครับผมนี่ครับนี่ครับคือห่อนึ่งไก่ครับผม นี่ไปทำกันดูนะครับมันผูกจะตานหน้าบ้านเนี่ยตานในวัดเป็นพื้นตานผูกจะตานกันหน้าบ้านนะครับ ครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ